สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ใบงานคณิตศาสตร์นะคะ ใบงานแรกเนาะมีเพื่อนถามเข้ามาว่าทำยังไงคะ ทำยังไงครับนะคะ การเขียนเศษส่วน ที่มีสิบร้อยหรือพันเป็นพหุคูณของตัวส่วนในรูปทศนิยมนะคะคำชี้แจงเขาบอกว่าให้แสดงวิธีการเขียนเศษส่วนต่อไปนี้ในรูปทศนิยม ครูเข้าใจว่านักเรียนบางคนอาจจะสับสนเนาะ เอ๊ะมันจะไปทำยังไงนักเรียนจำได้ไหมคะว่าเมื่อตอนเทอมที่หนึ่งคุณครูเคยสอน ว่า แปลงเศษส่วนเป็นทศนิยมแต่มันจะอยู่ในรูปที่มันเป็นส่วนสิบส่วนร้อยส่วนพันใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูเอาตัวอย่างให้ดูนะคะเช่น เก้าส่วนสิบอย่างนี้นะคะเก้าส่วนสิบ ก็ศูนย์หนึ่งตัวจำได้ไหมคะที่ครูเคยสอนศูนย์หนึ่งตัวก็เท่ากับทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเพราะฉะนั้นเก้าส่วนสิบก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเก้า โอเคไหมคะ ถ้าเกิดสมมุติเปลี่ยนใหม่ไม่ใช่เก้าส่วนสิบเป็น สิบแปดส่วน สิบอย่างนี้เนาะ ก็จะเป็นยังไงคะ อันดับแรกวิธีทำครูเคยสอนแล้วให้ใส่อะไรก่อนนะคะให้ใส่ตัวเลขที่อยู่ด้านบนก็ใส่ไปเลยค่ะเป็นเท่าไหร่ สิบแปด ศูนย์หนึ่งตัวทศนิยมเท่าไหร่คะหนึ่งตำแหน่งเพราะฉะนั้นใส่จุดทศนิยมหนึ่งตำแหน่งอย่างนี้ แต่ถ้าไม่ใช่ส่วนสิบเปลี่ยนใหม่เป็นส่วนร้อยนะคะเดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้เนาะเปลี่ยนใหม่เป็นห้าส่วน หนึ่งร้อยอย่างนี้อันดับแรกเวลาทำใส่อะไรก่อนคะ ใส่ห้า ศูนย์กี่ตัวคะหนึ่งร้อยศูนย์สองตัวทศนิยมสองตำแหน่งนับมาเลยค่ะ ห้านับเป็นหนึ่งตำแหน่ง ศูนย์นับเป็นตำแหน่งที่สองแล้วก็ใส่จุดแล้วก็เป็นศูนย์ตำแหน่งนี้ นะคะอันนี้วิธีการเขียนเนาะ เปลี่ยนใหม่ไม่ใช่ห้าส่วนร้อยแล้วเปลี่ยนใหม่นะคะเป็นห้าส่วนหนึ่งพัน ก็จะมีค่าเท่ากับ วิธีทำเลยใส่ตัวเลขที่อยู่ด้านบนก่อนนะคะใส่ห้า แล้วก็ทศนิยมกี่ตัวคะศูนย์สามตัวทศนิยมสามตำแหน่งนับมาค่ะ ห้านับเป็นหนึ่งนี่ตำแหน่งที่สองอันนี้คือตำแหน่งที่สามใส่จุดแล้วก็เติมศูนย์ด้านหน้า เข้าใจไหมคะ ทีนี้ถ้านักเรียนเข้าใจตรงนี้แล้วเดี๋ยวครูจะทำวิธีทำขั้นตอนต่อไปให้ดูนะคะว่าทำยังไง อ่าเดี๋ยวครูเอากระดาษให้ดูนะคะ อย่างอันนี้โจทย์ให้มาว่าอะไรคะ โจทย์ให้มาว่า สามส่วนห้า สามส่วนห้า เราต้องทำห้าตัวนี้ห้าตัวนี้นะคะ ห้าตัวนี้ให้กลายเป็นสิบ เอ๊ะ ห้าคูณอะไรจะได้สิบคะลูก ติ๊กตอกได้ไหม อ่า ห้า อ่า เราก็เอาสามส่วนห้ามาคูณ เราดูตัวล่างเป็นหลักนะคะ เราจะต้องทำส่วนตัวล่างให้กลายเป็นส่วนสิบ ส่วนร้อย หรือส่วนพัน ห้าคูณอะไรคะ จะได้ จะได้สิบ ห้าคูณสอง ใช่ไหมคะ ครูอาจจะเขียนเบี้ยวๆเนาะ เพราะว่าครูดูผ่านกล้องนะคะ มือถือ อ่า ก็ต้องใส่เวลาคูณ คูณทั้งเศษและส่วน เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นสามคูณสองเป็นหก ห้าคูณสองก็จะเป็นสิบ อ่า ก็จะมีค่าเท่ากับหกส่วนสิบ เวลาทำทำยังไงคะลูก ใส่อะไรก่อนคะ จะแปลงเป็นทศนิยมใส่ศูนย์ เออ ขอโทษค่ะ ใส่หกนะคะ นับเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะเนี่ยลูก หกส่วนสิบ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นหกนับเป็นหนึ่งตำแหน่ง เพราะฉะนั้นก็ใส่จุดแล้วก็เติมศูนย์ได้เลย อันนี้คือข้อที่หนึ่งใช่ไหมคะ แต่บางตัวข้ออื่นอาจจะดูพอได้ เอ๊ะ อะไรนะ ทีนี้หนูอาจจะงงข้อที่สองนะ จะยกตัวอย่างให้ดูอีกข้อหนึ่งนะคะ อ่า ข้อที่สอง เจ็ดส่วนแปด เอาแล้ว เจ็ดส่วนแปด เอ๊ะ แปดคูณอะไรนะ จะได้สิบ ไม่มี เอ๊ะ แปดคูณกับอะไรจะได้ จะได้หนึ่งร้อย มีไหม แปดสิบสองก็เก้าสิบหก มันไม่ลงตัวนะคะ งั้น แปดคูณอะไรจะได้พัน ลองคิดสิคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อาจจะคิดไม่ออก แต่ครูไปลองคิดมาให้ละ อ่า นะคะ แต่หนูต้องไปลอง ถ้าเกิดวิธีทำก็คือ เอ๊ะ แปดคูณอะไรนะ จะได้หนึ่งพัน ก็ลองเอาไปแปดไปหารนะคะ ก็จะได้เป็นแปดคูณกับ อ่า ครูไปหามาละ เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็จะได้ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เวลาคูณก็คูณทั้งเศษและส่วนนะคะ อ่า แปดคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้เป็น แปดห้าสี่สิบ ศูนย์ทดสี่นะคะ แปดสองสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ใส่ศูนย์อีกตัวทดสอง แปดหนึ่งแปด ทดอีกสองเป็นสิบ นี่ได้เลย หนึ่งพัน พอดีเป๊ะ อ่า ต่อไป เจ็ดคูณห้า ได้เท่าไหร่ฮะ สามสิบห้า ทดสามเนาะ เจ็ดสองสิบสี่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะคะ สิบเจ็ด อ่า ทดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งเป็นเจ็ด ตัวทดอีกหนึ่งเป็นแปด อ่า ได้แล้ว ทีนี้ อ้าว เราจะทำให้มันเป็นอะไรคะลูก จะ เราจะทำให้มันเป็นทศนิยม อ่า เราได้แล้วนะ ส่วนอันนี้เป็นทศนิยม อะไรฮะ กี่ตำแหน่ง เอ่อ มันส่วนพัน มีศูนย์กี่ตัว สามตัว ก็เพราะฉะนั้นก็จะเป็นทศนิยม สามตำแหน่ง อ่า อันดับแรกเอาตัวเลขตัวที่อยู่ข้างบนมาใส่เลยค่ะ เจ็ด อะไรนะคะ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า อ่า แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ศูนย์สามตัวทศนิยม สามตำแหน่งทำไง นับไล่มาเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม อ้าว ครบสามตัวแล้ว เพราะฉะนั้นใส่จุด แล้วก็เติมศูนย์อย่างนี้ พอจะทำได้ไหมคะ อ่า อันนี้คือแบบฝึกหน้าแรกเนาะ พอดีว่าตอนเย็บคุณครูเย็บแบบฝึกมีปัญหานิดหน่อยครูติดธุระนะคะ คุณครูเขาช่วยกันเย็บข้อสอบให้ มันก็เลยสลับเอาหน้ายากขึ้นมาก่อนเนาะ จริงๆเริ่มต้นมันจริงๆมันจะง่ายกว่านี้ แต่อันนี้มันขึ้นมาละ พอดีเพื่อนโทรมาถามครูก็เลยอธิบายเลยทีเดียวไหนๆก็แล้วอันไหนแล้วเนาะคะ เพราะฉะนั้นประมาณนี้ พูดง่ายๆก็คือทำให้มันเป็นส่วนสิบตัวส่วนที่อยู่ด้านล่างจะเนี่ยค่ะ ตัวที่ส่วนที่อยู่ด้านล่างของแต่ละอันอย่างนี้ ดูตัวแต่ที่อยู่ด้านล่างแต่ละอัน เอามาแปลงให้กลายเอามาแปลงโดยการคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ ให้กลายเป็นส่วนสิบส่วนร้อยหรือส่วนพันอย่างนี้นะคะ อย่างที่ครูทำให้ดูเป็นตัวอย่าง เสร็จแล้วก็แปลงให้กลายเป็นทศนิยม ถ้าศูนย์หนึ่งตัวทศนิยมหนึ่งตำแหน่งศูนย์สามตัวทศนิยมสามตำแหน่ง อันนี้คุณครูเคยสอนแล้วเนาะ อาจจะลืม อันนี้ก็มาทบทวนให้ดูกันอีกสักรอบ ป ห้า ก็จะค่อนข้างยากกว่าป สี่ หน่อยนะคะ อ่า งั้นครูขอจบคลิปการสอนใบงานหน้าแรกไว้เท่านี้นะคะ วันนี้ลองทำอันนี้ก่อนนะคะ ถ้าสงสัยยังไงเดี๋ยวครูไลน์มาถามครูได้นะคะ เดี๋ยวครูจะส่งไปให้ทั้งสามห้องเลยทั้งป ห้าทับหนึ่งทับสองและทับสามนะคะ